เอาคอมาวัดดูไหมคนสวย
คอเหรอ
เออ อะไรนะ
คอเราลึกไหม
โอ้กูว่าของกูก็น่าจะเข้าไม่สุดอะ อยากอยากวัดกับเด็กชลบุรีอะ
ก็มาดิคะ
ใส่เดี่ยวเลยปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ใส่อยู่เออ
เอาเอารอที่รอที่เอามามามาดิดิ ไอเช็ด
คุณเขา
ถือ
ไม่มึงเสี่ยวอยู่เลย
อ่า
อายุเท่าไหร่นะ
ถือว่าถือถือว่าเออยี่สิบ
แก่จังแก่จังโอ๊ย เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อ่าเท่ากันโอ้ได้เลยได้เลยวัดวัดกันได้เลยอ่ะเท่ากันอ่ะ เด็กชลบุรีก็
เกินห้าหกไม่ต้องคุยนะ
โอ้พี่ดูเปล่าดูเปล่า
ห้าเก้า
ดูเปล่า
มาเปิดจอใหญ่แล้ว
มามึงมา
มึงเปิด
กูจะจัด
อยากเล่าเลยอ่ะมา
กูจะจัดให้หัวฟูให้หมดเลยกูบอกแค่นั้นแหละ
หัวไม่ไป
จริง จริงต้องเจอกูพวกเนี้ยอย่าให้กูได้หลงไปชลบุรีก็แล้วกัน
เอ้ยมาเถอะมาเถอะมาเถอะ
อืม
ไม่มา อย่าได้แค่พูด
แถวไหนนะบางทรงบางแสนเหรอ
เอออยู่บ้าน
เคยมาเป้าเคยมา
ได้กูจะร้อยแสบให้หมดเลยพวกเนี้ย
อุ้ย
เคยมาเป้าก่อน
ยังยังยังแต่แต่ตอนนี้อยากไปละอยากไปละ
นะ
ตอนแรกตอนแรกมีมีแผนจะไปเขาค้อแต่ไม่ไปละ
มาเลยมา อ๋อ
อยากไปวัดอยากไปวัดกับเด็กชลบุรีแล้วตอนนี้
เออ
แกเสี่ยวจัง
อืม อะไรนะพี่
แกเสี่ยวจังทำไมแกเสี่ยวจัง
ผมไม่ได้แค่เสี่ยวอ่ะผมทำให้เสี่ยวได้ด้วยผมบอกแค่นั้นแหละ
อุ้ย
ทำอะไรอยู่
ทำใจไม่ให้รักเธอไงโอ้โห
ไม่คุยด้วยแหละ
เอาไอ้อยากแล้วเลย เอ้ยไหนบอกอยู่สี่คนเห็นแค่สามอยู่เลยคนนึงอ่ะ
อีกคนนึง
อีกคนประกอบอาหารอยู่
อ๋อแม่แม่บ้านแม่เรือนว่าสั้นเข้ามาเล่นตั้งแต่กี่โมงกี่ยามอ่ะ
เพิ่งเล่นเมื่อกี้
อ๋อเจอผมคนที่เท่าไหร่
เพราะเหงา
คนที่เท่าไหร่เจอผมอะ
คน ร้อยแปด
ร้อยแปดคนที่ร้อยแปดอะใหญ่สุดแล้ว ไอไอคนที่ผ่านมาร้อยร้อยเจ็ดคนนั้นเล็กหน่อยเดียวคนที่ร้อยแปดใหญ่สุด เชื่อผม จริง
เสนอขนาดนี้ไหนขอดูหน่อย
จริงกูถ้าเกิดควักออกมามันก็ต้องมีอะไรมาอมเนี่ยนะ อยากไอ้เหี้ยหายหมดเลย เฮ้ยแล้วพี่ผมสั้นๆปากแซ่บๆหายไปไหนแล้วล่ะหนีผมไปละ
อยู่นี่ไงอ๋อนี่
อ๋อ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 เอ้ยปากอย่างแซ่บ
ไม่ได้แซ่บแค่ปากนะเว้ย
นี่กูอยากลองจังเลยปากดีเหลือเกิน ไม่ได้ไม่ใช่นะพี่ไม่ไม่
ทำไมขนาดนี้แล้ว
ไม่เอานะไม่ไม่เอานะดีแต่ปากไม่เอานะครับผม
ดีหมดแหละค่ะ
นี่ ขายของขายของ
ขายได้
พี่อยู่จังหวัดอะไรเหรอพี่
อยู่กรุงเทพค่ะ
เชดดอสาวกรุงเทพเล่นเยอะจังวะเนี่ย
อยู่จังหวัดอะไรอะคะ
อยู่อยู่กำแพงครับผม
กำเกาะอยู่บนกำแพงเหรอ
ใช่ใช่ผมเกาะอยู่กำแพงครับผมเมื่อก่อนไงผมเป็นตุ๊กแกไงเฮ้ยพี่ตลกกัน
กำกำแพงกำแพงเพชรเหรอ
ครับผมกำแพงเพชรสิพี่แต่ตอนนี้ไม่มีเพชรแล้วผมขโมยไปขายหมดแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
ผมเหรอชื่อชื่อไกด์ครับ
อาอายุเท่าไหร่ละคะ
ยี่สิบอ๋ออ๋อ
เรายี่สิบสองแล้ว
อ๋อสวัสดีคุณพี่
เออเ
อืมอันนี้พี่พี่มีพี่น้องไหม มีพี่น้อง อะไรนะพี่
มีพี่ชายหนึ่งคน
อ๋อมีพี่น้องเยอะแล้ว
ไกลมีพี่น้องไหม
ไม่มีครับผมไม่มีพี่น้องแต่ผมอยากมีนะ ไม่ไม่ใช่อยากมีพี่น้องนะอยากมีแฟนผมอะเอ้ย
ยังไม่มีแฟนเหรอ
<laughs> ยังครับผม
อืม
เบาได้ใครจะมาเอาผมเนี่ย
ไม่เห็นเกี่ยว
พี่ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่อะยังไม่อยาก
อ๋อทำไมยังไม่อยากมีอ่ะ
ยังชอบอยู่คนเดียวมากกว่าชอบอยู่คนเดียวมากกว่าชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เกือบแล้วถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าอยากมีนี่เกือบแล้วเกือบแล้วนะพี่อ่ะอืม หลวมบอกมาอยากอยากมีปุ๊บนี่ผมเสียบเลยแหละ
แต่ก็ ก็คุยก็ก็คุยเรื่อยๆนะเพราะว่า
อ๋อคุยเยอะเน้นคุยเยอะคุยหลายคนเลยประมาณนี้
ไม่ก็คุยทีละคนแต่ก็แบบเออหาไปเรื่อยๆมันยังไม่เจอคนที่แบบ
แต่
ใช่
อ๋อ อ๋อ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 เผื่อผมเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้เป็นคนที่ใช่อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เป็นไงเอาดีใส่ตัวตัวเองเรื่อยเลยผมอะ
เกลียดอะหยอดเก่งเดี๋ยว
เปล่าผมไม่ได้หยอดแหมผมก็แบบอาศัยลูกฟุกเอาไง ทำไมชอบผู้ชายแบบสไตล์เกาหลีเกาหลีเหรอ
ชอบชอบ
นี่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยหมดสิทธิ์แล้วหนึ่งสมมติแบบเป็นคนเกาหลีเกาหลีแล้วมาจีบพี่อะพี่ชอบไหม
ก็ ก็ชอบหมดอ่ะ
ได้เลยเฮ้ย
ก็ก็คุยก็คุยหมดเอาจริง
อ๋อนี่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 ไอ้เหี้ยหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้วตัดทิ้งเลยเลย เอ้ยพี่ บอลผมจะเล่นแล้วผมจะไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับผมบ๊ายบาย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 
อันอันนี้เรียนไหนอ่ะ
เทคนิคกำแพงเพชรครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
เออ
อันนี้อยู่กับใครเนี่ยกับเพื่อนเหรอ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อเห็นมองมองใคร
ก็เห็นพี่มองเอิมอย่างเงี้ยผมก็เลยมองตาม
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพาว
แพรวพราว
ชื่อพาว
ใช่ อ๋อ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมเหรอดุกดุย
เอ้ยเอาดีๆ เอาดีๆ
หยอกล้อเล่นล้อเล่น ชื่อไก่ครับ
ไกด์
ครับผม
ไกด์นำทางอะเหรอ
ใช่ครับผม ไปกับผมไหม ไปไปกับไปกับผมปะ
ไปไหนนะ
ไปกับผมเปล่าผมนำทางอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปเจออนาคตของเราสองคนไงพี่ อืม เอาไปได้
ได้ได้ได้
อ่าเออเออได้ได้
อันนี้เล่นอะไรอยู่อ่ะ
ได้ได้นี่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม อืม สองดอกติดติด
อันนี้อันนี้เล่นอะไรอยู่
อ๋อรอดูบอลครับผม
เราดูบอล
ใช่ครับผม
แล้วทำไมถึงเล่นเอซ่า
เรื่องเหงาเหงาไงระหว่างรอดูบอลไงก็เลยเข้ามาเล่น เพื่อจะได้เจอแบบแฟนในเอซ่าอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ไม่เล่นแบบพวกโอมิทินเดอร์อะไรอย่างงี้เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
No
จริงดิ
ใช่
Tinder โอมิเนี่ยนะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
มันเป็นแชทไอ้นี่
อะไรอ่ะ
แชทหาคู่
เอ๊ะแสดงว่าเล่นบ่อย หลุดแล้วหนึ่ง แสดงว่าหาบ่อยแสดงว่าหาคู่บ่อย
เออเคยหาเคยหา
อืมก็หาตอนนี้ก็หาแหมรู้ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่
ไม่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 เล่นแล้ว
อ๋อไม่เล่นแล้วตั้งแต่เจอผมก็ได้เลิกเล่นแล้ว
เออใช่
นี่
ขำ
อ้าว ไอ้เหี้ยหลุดเฉยเลย น่ารักใช้ได้น่ารักใช้ได้โอเคทุกคนหาสาวต่อดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับทุกคนโอเคไปหาสาวต่อ จุกรุไม่คิดไม่ฝันว่าไม่คิด
วะกินอะไรยังเนี่ย
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอกันอะไรนะ
กินอะไรยัง
ยังครับผมรอคนชวนไปกินอยู่
สรุปชื่ออะไรอ่ะ
เออชื่ออะไรเนี่ย
เราเหรอชื่อยาว
อะไรวะ
ชื่อยาวยาวครับผม
ชื่อยาว เอาดี
ใช่
เอาแต่สั้นไม่เอานะ
ๆอืม
<laughs> มึงไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆเดี๋ยวมึงได้เจอเดี๋ยวมึงได้วัดจริงๆไง
เอาก็ชมก่อนแล้วจะบอกว่ายาวจริงปะเรา
ก็
เออ
ยาวจริงก็เก้านิ้วได้
อืม
ไม่เอา
อันนี้ไม่เอานะ
เอาเอาปากเอาคอมาวัดดูไหมครับเอาคอมาวัดดูไหมครับ
อะไรนะ เอ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เอาคอมาวัดดูไหมคนสวย
คอเหรอ
เออ
อะ
อะไรนะ
เอาเราลึกไหม
โอ้กูว่าของกูก็น่าจะเข้าไม่สุดอะ เฮ้ยเธอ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 
ไป
อันอันนี้คือเจอกันรอบที่สามรอบที่สองแล้วน่าจะมาเป็นเมียเราได้แล้วนะจริง
เอามัดรวมกันแล้วเป็นเมียกูโอเคจบ
อะไรนะ
เอามัดรวมกันแล้วเป็นเมียกูโอเคปะดีลปะ
ได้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 กูได้หมดเลยเพื่อน
สรุปก็ไหนอ่ะ
อ่าอะไรนะ ก็บอกไปแล้วไงเพื่อน
สรุปชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อไก่ครับผมอ่ะเอาดีๆละ อืมโอ้ยใส่สายเดี่ยวซะด้วย
กูกูจะนอนแล้วค่ะ
อ๋อสายเดี่ยวเสี่ยวทั้งคืนไหมเพื่อน
เออ
อืม
แกเสี่ยวอ่ะ
อะไรนะ
แกเสี่ยวอ่ะ
นี่เว้ยเว้ยอยู่กันครบแก๊งเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อยู่ลงชื่อนะทำไงดีอ่ะ
สิวขึ้นมันก็ต้องให้เราขึ้นก่อนอ่ะมันถึงจะหายจริงเฮ้ย
เนี่ยเห็นป้ามือไม่ยอมพ้นจากเรื่องนี้
เอ อ
เอาเหรออยาก
เลย หลุดไปแล้ว
กูล้อเล่นเพื่อน
ไม่เอาหลุดจาก
เออ
<laughs> ก็เห็น
แกว่างเหรอแกเหงาเหรอ
เหงาครับผมเหงามากมาก
ทำอะไรอยู่
ก็ นั่งนั่งอยู่เนี่ยเธอเห็นบ้านเรานั่งอยู่
ชกไหม
อ่ะก็มาที่ลอยครับผม ไอ้เหี้ยต่อยกูผ่านโทรศัพท์ซะด้วย ห้าวจริงๆเลย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
<coughs> พอดีไม่ร้องเพลงอะครับผมไม่ชอบร้องชอบฟังอย่างเดียว
ชอบชอบร้องอะไรคะ
ชอบฟังฟังฟังเพลงอย่างเดียวไม่ชอบร้องครับผม
No.
แต่เราชอบร้องนะ
ถ้าเราชอบร้องนะ
เออเราเราถนัดฟังไง กูนี่อย่างชอบเลยเหี้ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจออีกรอบนึง
ว่ามันคือพรหมลิขิต
ผมมีผิดค่ะ
บันดาลชักผ้า
อือหือ
แกแกกินท่อมเปล่าอ่ะ
ฮะเราแดกแม่งหมดอ่ะเธอ
Wow.
แจกอะไรบ้างคะ
ฮะเราแดก
อยากเราบ้าง
แจกเราไหม
มึงมึงมาสักทีเพื่อนจะจัดให้งามๆเลยเพื่อน
ไม่มันก็มานี่ดิเพื่อน
ใช่เป็นผู้ชายป่ะ
เอาได้ได้เพื่อนได้เดี๋ยวเจอกันจริง
เออบางแสนเวลข้ามนะเพื่อน
เดี๋ยวส่งโลให้เลยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวว่าพวก
ส่งโลให้เลย
กูไปถึงกูจะจัดแม่งตั้งแต่หน้าระเบียงยันห้องอ่ะจริง
ก็เอาดอเลยค่ะ
กูนี่อย่างชอบเลยเพื่อน ผมสั้นๆนี่
แกสูงเท่าไหร่อ่ะแกสูงเท่าไหร่
ผมสัก ห้าหกเอ้ยทุย ร้อยเจ็ดสิบกว่า
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกร้อยหกสิบเท่านั้นแหละ
มือ สูงห้า สูงห้าหกแบบนี้ก็ไม่เอานะ
อ้าว
ทำหม้อเหรอลูก
ผมสั้นๆนี่สเปคเลยกูบอกกูเลย
ใครผมสั้นวะ
อ้าวเผื่อ
ผมยาวทุกคน
ผมสั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่มีผมยาวมากอะ
ก็เดี๋ยวเสื้อดำผมสั้น
ยาว พี่ผมยาวมาก
สั้นไหม
เออ
ไม่เห็นเห็นไม่แค่ครึ่งหน้าอย่างเงี้ย โอ้โห ยาวมากยาวมากให้เห็นแค่นี้ยาวมากบอกว่ายาวมากเห็นแค่นี้
ทำไมแล้วผมสั้นมัดใจมึงไม่ได้
ไปก็ไปเลยแกแล้วไม่เผื่อแกแล้วแกไม่เผื่อเราอะ
บ๊ายบายครับผม
พูดความจริงเรื่องหมดนะ
โอเคครับทุกคนก็ อี พี นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนก็โอเคใครถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับทุกคนไม่คิดว่าจะเจอรอบสองเฉยนะ โอเคเจอกัน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย